Fayerin ตีเหมียวอีกแล้วค่ะ
เอาตีลูกไหนตีไงตีไง ตีเหมียวไง
เป็นคลิปตีเหมียวคลิปที่2ตอนนี้2 ขวบแล้ว
อ่ะตีลูกตี
อันนี้ใครลูก ใครลูก ชื่ออะไรวันนี้ชื่ออะไร ชื่ออะไรลูก
Fayerin ตีอะไรอยู่คะ
ไปเรียนตีอะไรลูก
ไม่แมว
เออหมาเหมียวอ่ะ
เตียวเหมียว
ตีเหมีย
ตีเหมียวก็รู้นี่
ว
ฝากเลยนะ ไงอ่ะ
ก็ตามหมีไง หมาเหมียวนี่ของใครอะลูกรู้เปล่า หมาของใครอะ
มาจิ ให้
ใช่
อย่าวางไว้
วางไว้
ใครดี ใครที่อะไร
คิตตี้
โอ้คิตตี้
จุ๊บจุ๊บ
ไม่ต้องจุ๊บหรอกลูกของหมา
ของหมาลูก
ของเหมียว
เอ๊ะขอยเขมมาอยู่ในห้องหรือไงคิตตี้
จบคลิปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
<laughs> จุ๊บ